สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการขยายพันธุ์ ดอกกุหลาบนะครับ ขยายพันธุ์ต้นกุหลาบนะครับเป็นกุหลาบสีโอรสนะครับที่มีอยู่ต้นหนึ่ง ก็จะทำการขยายพันธุ์นะครับด้วยการ ตอนแบบง่ายๆนะครับเป็นวิธีการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งนะครับด้วยการตอนแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้ วัสดุเยอะมากมายนะครับอันนี้เป็นดอกกุหลาบที่ เวลาโตมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นกุหลาบดอกใหญ่ สีโอรสนะครับ ซึ่งมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับก็จะ ทำการขยายนะครับด้วยการ นะครับนำกิ่งนะครับนำกิ่งพันธุ์นะครับ ที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะครับเราก็จะตัด จากต้นนี้แหละครับนะครับโดย เอากิ่งที่พอดีนะครับที่พอเหมาะไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะนำไป ตัดเป็นท่อนๆนะครับ ตัดเป็นท่อนก็จะ ประมาณสัก ท่อนละคืบหนึ่งนะครับท่อนละประมาณคืบหนึ่งนะครับกะ ด้วยประมาณสายตานะครับก็ประมาณคืบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับพอได้ขนาดพอได้จำนวนนะครับเราก็จะมาควั่น รอบๆนะครับ ของ อ่า ท่อนที่เราตัดออกมากิ่งที่เราตัดออกมานะครับแล้วก็จะ เอาเปลือกออกนะครับแล้วก็จะใช้สันมีดนะครับขูดขูดนะครับเอาเยื่อหุ้มนะครับเอาเยื่อ ที่อยู่ระหว่างแกนกับเปลือกออกนะครับ โดยใช้สันนะครับใช้สันมีดนะครับค่อยๆขูดออกนะครับเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ความยาวของแผลก็ประมาณสัก นิ้วหนึ่งนะครับประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับโดยประมาณ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอได้ที่นะครับทำเสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับจะเป็นแก้วเป็นขวดเป็นขวดพลาสติกก็ได้นะครับใส่น้ำลงไปเตรียมน้ำไว้นะครับ ประมาณสัก สี่ห้า เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ จะใส่น้ำนะครับในภาชนะลงไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญ นะครับเราก็จะใส่เม็ดปุ๋ยลงไปด้วยนะครับเม็ดปุ๋ย ให้ลงไปในน้ำสัก สองสาม เม็ดนะครับเป็นเม็ดปุ๋ยที่ช่วยเร่งดอกเร่งใบ นะครับอันนี้เราก็ใส่ไปนะครับหาซื้อได้นะครับตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับซึ่งเขามีแบ่งขาย นะครับก็ไม่แพงมากนะครับอันนี้เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับเร่งดอกเร่งใบเราก็นำมาใส่ใน น้ำนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อการตอนนะครับ อันนี้คือขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับการตอน อันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาดูหลังจากที่เราทำไปแล้วประมาณสองอาทิตย์นะครับ ก็จะเห็นเริ่มประมาณนี้นะครับสองอาทิตย์ ก็จะเริ่มเห็นนะครับมี นะครับบริเวณตานะครับที่ อยู่ตามท่อนที่เราตัดนะครับ ก็จะเริ่มแตกตาออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นกิ่งกุหลาบที่เราทำเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกตาออกมานะครับ ให้เห็นกันแบบนี้นะครับ แต่ในส่วนของรากนะครับ รากยังไม่งอกนะครับ คุณผู้ชม รากจะยังไม่งอกออกมานะครับ แต่ว่า ได้แตกตาออกมาแล้วนะครับ รากก็จะ งอกออกมาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณสัก ระยะเวลาได้ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะเริ่มมีรากงอกออกมา อันนี้ที่เราทำไว้ ส่วนหนึ่งนะครับ พร้อมๆกันเราก็แยกใส่ขวดพลาสติกไว้ นะครับ ใส่น้ำลงไปใส่ปุ๋ยลงไปเหมือนกัน นะครับ ก็จะแตกตาออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ตายนะครับ ไม่ตายแน่นอนนะครับ แต่ว่ารากจะงอกช้านะครับ กว่าการแตกตานะครับ โดยการตอนแบบง่ายๆนะครับ วิธีการ อย่างที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ